เนี่ย สับประยุทธ์ธรรมะอธรรมนี่คือชื่อบทความนะ คุณเปลวสีเงินบอกว่ากฎหมายมีไว้สร้างสมดุลทางสังคมเป็นธรรม แต่ทุกวันนี้ คนใน3สถาบันอำนาจ คืออำนาจนิติบัญญัติอำนาจบริหารและอำนาจตุลาการบางคน
อืม
ใช้กฎหมายสร้างสังคมอยุติธรรมทำลายสมดุลความเป็นคนที่เท่าเทียมทางกฎหมายจนเกิดคำว่าป่วยทิพย์คุกทิพย์
อืม
บ่งบอกถึงเลือกปฏิบัติ2มาตรฐานซึ่งชาวบ้านทั่วไปไม่มีสิทธิ์ได้รับโอกาสนั้น วงเล็บเว้นแต่มีเงิน
ค่ะ
คนใน3สถาบันอำนาจเท่านั้น ย้ำว่าบางคนนะที่จะทำให้สังคมเป็นธรรมกลายเป็นสังคมระยำเช่นนั้นได้ มันก็แปลกคนกินเงินเดือนจากภาษีประชาชนที่เรียกว่าเจ้าหน้าที่รัฐ กลับมีอำนาจเหนือชีวิตประชาชน นายจ้างคือคนเสียภาษีแท้ๆกลับถูกส้นตีนอำนาจยัดปากตลอดกาล
อื้อฮือ
แค่จะคุกเข่ายกสองมืออ่อนล้าวอนเมตตาและความเป็นธรรมยังถูกตาหน้า ว่าพวกทำให้บ้านเมืองเสียโอกาส โอกาสโกงบ้านกินเมืองแล้วก็ใช่แต่ไม่ใช่โอกาสคืนความชอบธรรมให้บ้านเมือง สังคมชาติที่ผู้คนตัวใครตัวมันเห็นประโยชน์ชาติไม่ใช่ประโยชน์กูแล้วต่างทอดธุระ แล้วชาวบ้านก็เอาแต่ชะแง้รอแจก
อืม
ทั้งเจ้าหน้าที่รัฐสยบยอมโจรใช้อำนาจตำแหน่งหน้าที่เป็นกุญแจไข เปิดทางให้มันปล้นบ้านชำเราเมืองจนย่ามใจกลางใหญ่ครับประเทศ ก็ได้แต่ทอดถอนใจ ทำได้เพียงรักบ้านรักเมืองด้วยปากไปวันๆแล้วเปลวสีเงินก็บอกว่า
อืม
เนี่ยมีคนที่ไม่ได้เอาแต่นั่งทอดถอนใจ
ค่ะ
เขาเห็นการกระทำย่ำยีบ้านเมืองนะแล้วเขาร้อนใจนัดไปคุยกัน ก็คือพูดถึงการนั่งคุยนั่งกินอาหารกัน
ค่ะ
ที่มีภาพปรากฏออกมา
เมื่อวันก่อนค่ะ
นะ คุณเปลวสีเงินก็นั่งไล่ชื่อดูนะตามงานข่าว นะแล้วก็สรุปว่าท่านเหล่านั้นเนี่ย มีที่มาเดียวกันบ้างต่างกันบ้างคิดทำเหมือนกันบ้างต่างกันบ้างแต่ที่สุดแล้วหนีหลักธรรมชาติไม่พ้น
ค่ะ
ธรรมะคือธรรมชาติ สิ่งจัดสรรมนุษย์คือธรรมชาติ รวงข้าวเมื่อแก่ย่อมคล้อมรวง บัวเกิดจากโคลนตมเมื่อพ้นน้ำ ย่อมปลดเปลื้องจากโคลนตมพิสุทธิ์แทนใจบูชาธรรม
ค่ะ
คนเหล่านั้นก็ประมาณนี้ในความต่างที่มาที่คิดที่ทำในความเป็นบัณฑิตแห่งธาตุคน ที่สุดแล้วคนธาตุบัณฑิตย่อมไหลรวมในหมู่บัณฑิตด้วยกัน จะเรียกเขาว่าอะไรล่ะ ก็มีทั้งพันธมิตรมีทั้งกบปสทั้งกลุ่มล้อมรวมทั้งเครือข่ายคปททั้งสันติอโศกนะเรียกว่าคณะปชพชดีไหม
ค่ะ
นะปชพช รวมกันหมด พันธมิตรกบปสกลุ่มล้อมรวมคปทสันติอโศก เป็นอักษรรวมความเพื่อให้เรียกง่ายจำง่ายปชพช
อืม
ปปลาชอช้างพอพานชอช้างเปลวสีเงินบอกว่าย่อมาจากคณะปัญญาชนพิทักษ์ชาติ
อ๋อ
ปชพช
นี่คิดให้เลยนะ
คณะปัญญาชนพิทักษ์ชาติ
ค่ะ
พากันไปที่ปปช
ค่ะ
ไม่ได้ไปก่อกวนก้าวร้าวเยี่ยงอันธพาลเมืองแต่ไปเยี่ยงบัณฑิตกระทำเยี่ยงบัณฑิตไปยื่นให้ปปช ตระหนักคิด
อืม
กรณีปปชพิจารณาข้อกล่าวหา ที่กล่าวหาอธิบดีราชทัณฑ์
ค่ะ
นะแล้วก็โรงพยาบาลตำรวจ นะช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณโดยมิชอบ
อืม
ไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
นะแล้วก็มีการนำเสนอ4ข้อนะตามข้อสรุปที่คุณพิชิตชัยมงคลเมื่อวานนี้อ่านนะนำตัวไปอยู่นอกเรือนจำไม่มีเจ้าที่ราชทัณฑ์ควบคุม
อืม ค่ะ
นะเพราะว่ามีคนที่ไปเยี่ยมเนี่ยออกมายืนยันเลยนะเรื่องการบังคับใช้กฎหมายปราบปรามคดีทุจริตนะแต่ศาลตัดสินแล้ว นะกลับไม่ได้ติดคุกตามคำตัดสินของศาล
อืม
นะ กรณีการบังคับใช้กฎหมายเป็นปัญหานะกรณีออกไปอยู่บ้านพัก
ค่ะ
นะที่อ้างว่าป่วยหนัก
เออ
นะต้องไปพักอยู่
ที่บ้าน
แต่ปรากฏว่าออกมาปุ๊บเดินสายการเมือง
หรือแม้กระทั่งเปิดบ้านให้คนนู้นคนนี้ไปเยี่ยมนะคะ
นะ นี่ 4ข้อครับ
ค่ะ
นะเปลวสีเงินหยิบสรุปมาแล้วก็บอกว่า กรณีนี้เนี่ยเห็นชัดๆเลย เป็นการทุจริตฉ้อฉลรัฐธรรมนูญไม่ยอมหยุดบทบาทการเมืองพาประเทศไทยไปในทางต่ำนะแล้วคณะปชพชเนี่ยยังบอกอีกด้วยว่า จะยื่นบุคคล ให้สอบบุคคลเพิ่มก็คือรัฐมนตรียุติธรรมพันเอกทวีสอดส่อง
ค่ะ
แล้วคุณพงศวัสดิ์นะนีละโยธินปลัดยุติธรรม
ค่ะ
เพราะเห็นว่าอยู่ในกระบวนการช่วยทักษิณด้วย อาจารย์แก้วสรรอติโพธิเมื่อวานนี้พูดต่อหน้าเลขาธิการปปช
ค่ะ
มั่นใจในการทำงานของปปชนะ ว่ากรณีนี้เนี่ยจะดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาและคิดว่าจะใช้เวลาไม่นาน
ค่ะ
หลายคนถามว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะคำตอบก็คือถ้าหมายศาลให้ขังแล้วไม่มีการขังตามหมายต้องออกหมายใหม่กลับไปเข้าคุกอันนี้คือคำพูดของอาจารย์แก้วสรร
อืม ค่ะ
แล้วกำลังจะมีคนไปร้องศาลเร็วๆนี้ นะอาจารย์แก้วสรรเนี่ยยังบอกด้วยว่าหากปปชทำให้กระจ่างเรื่องนี้จะยอมกราบเลย นี่อาจารย์แก้วสรรพูดอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
ส่วนนายจตุพรพรหมพันธ์ นะคุณเปลวสีเงินเนี่ยยกย่องว่าเป็นผู้พ้นขอบเหวคืนสู่ฟากฝั่ง ผู้พ้นขอบเหวคืนสู่ฟากฝั่ง
ค่ะ
บอกว่ามาให้กำลังใจปปช
เออ
ทำหน้าที่ให้ตรงไปตรงมานะแล้วบอกว่าการไต่สวนเรื่องนี้วันนี้ยอมรับว่ายังไม่ไว้ใจปปช จนกว่าจะได้พิสูจน์จนสิ้นสงสัย นะแต่วันนี้มาให้กำลังใจ
ค่ะ
นะแล้วถ้าทำหน้าที่ตรงไปตรงมาซื่อสัตย์สุจริตจะกลับมาขอบคุณอีกครั้ง นะขณะนี้เป็นที่ประจักษ์ว่านายทักษิณไม่ได้ติดคุกจริงเลยแม้แต่วันเดียว ต้องการเห็นน้ำยาของปปชไม่ต้องการเห็นขนมจีน อันนี้คือที่มาของวาทะของจตุพรพรหมพันธ์
ค่ะ
สุดท้ายเปลวสีเงินเนี่ยจึงทิ้งท้ายเอาไว้ว่า ก็เกรงว่าคุณจตุพรจะเห็นแต่ขนมจีนเท่านั้นแหละ ตามกฎหมายปปช.มาตรา 51 ให้กรอบเวลาเอาไว้ ถ้าปปช.ไต่สวนเองทั้งคณะนะต้องทำให้เสร็จภายใน2 ปี
ค่ะ
ถ้าไม่เสร็จขยายเวลาได้อีก1 ปี
เออ
สรุปรอไปอีก3 ปีกว่าจะเสร็จขั้นตอนไต่สวน
ค่ะ
อันนี้คือสูงสุดนะตอนนี้ปปช.ครบวาระแล้ว3อยู่ในช่วงสรรหากำลังพิจารณาคุณสมบัติผู้สมัครกว่าจะได้ครบก็คงกลางปีหน้าโน้น แล้วถ้าถึงขั้นชี้มูลความผิดต้องเรียก12ผู้ถูกกล่าวหามาให้ปากคำ
อืม
กี่ปีถึงจะครบ เอาว่า5 ปีเร็วสุด ที่อาจารย์แก้วสรรบอกว่าคิดว่าจะใช้เวลาไม่นานนั้นรออีก5 ถึง 8 ปีนานไหม เห็นทีคณะปชพช.คงต้องทำหน้าที่ไม้แยงก้นปปช.เป็นรายการทวงถามรายเดือน ไม่งั้นกราบปปช.ของอาจารย์แก้วสรรสู้กราบแผ่นดินของพระเจ้ามูลเมืองผู้กลับชาติมาเกิดไม่ได้หรอก
อา
เปลวสีเงินคนปลายซอยฮะ
ค่ะ
สับประยุทธ์ธรรมะอธรรม
อืม
มาจบลงเอาที่ความเป็นจริงว่า กฎหมายเปิดให้ปปช.ใช้เวลาได้ถึง3 ปี
3 ปี
นะแล้วจะทำหน้าที่ตรงไปตรงมารวดเร็วอย่างที่อาจารย์แก้วสรรพูดจะเป็นไปได้หรือ
ค่ะ
อันนี้คือความท้าทายของปปช.นะ
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นข้อมูลที่เราเคยนำเสนอไปว่าปปช.เนี่ยมีเวลาแบบนี้
ค่ะ
และเพิ่มเติมก็คือหลายคดีปปช.อ่ะ
ยังยาวนานอยู่เลย
ยังยาวนานอยู่เลยยังไม่จบเลยนะแล้วคดีนี้
ค่ะ อืม
นะแต่คดีนี้เป็นคดีร้อนไงปปช.
ค่ะ
ต้องรู้
อืม
ว่าสังคมเนี่ยสนใจขนาดไหน
ค่ะ
แล้วมันจะเกี่ยวข้องกับความน่าเชื่อถือของปปช.ในการทำเรื่องอื่นๆด้วย นะเพราะฉะนั้นจับตามองการทำหน้าที่ของปปช.
ค่ะ
นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามย้ำนะฮะทั้ง12ท่านที่ถูกตั้งคณะกรรมการไต่สวนเนี่ยโดยปปช.ชุดใหญ่
ค่ะ
เป็นคณะไต่สวนมติเอกฉันท์นะ ซึ่งก่อนหน้านี้ปปช.เองก็ถูกหยามหยัน
ค่ะ
นะโดย คนบางกลุ่มบางคน นะว่าเนี่ยถูกซื้อไปแล้วเรียบร้อยแต่ปปช.ก็มติเอกฉันท์เลยนะ
อืม ค่ะ
ไต่สวน12คนนี้ ทั้ง12คนนี้ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ยังมีโอกาสมาชี้แจงนะยังมีโอกาสแก้ข้อกล่าวหา นะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาด้วยซ้ำตอนนี้ไต่สวนอยู่
เออก็ยังต้องใช้เวลาอยู่ ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะพิจารณาถ้าองค์คณะไต่สวนเห็นว่าเรียบร้อยเพียงพอนะก็จะพิจารณามีมูลไหมหลังจากนั้นก็ปปช.ชุดใหญ่ซึ่งเป็นคณะเดียวคณะไต่สวนเนี่ย ก็ชี้มูล
ค่ะ
หรือยกคำร้อง ถ้าชี้มูลก็ไปอัยการอีก
ค่ะ
อัยการอีกกี่ปีอะนะแล้วก็ไปศาล
หวั่นจริง ๆ เลย <chuckles> เออ
นะ เพราะฉะนั้นนี่คือเส้นทางฮะสัปยุทธธรรมะอธรรม
ค่ะ อืม
แล้วนอกจากนี้เพิ่มเติมทีนี้ ฝั่งของนายทักษิณชินวัตรซึ่งกลับมาเมืองไทยแล้วนะ
ค่ะ
ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษ เหลือ1 ปี
ค่ะ
เหลือ1 ปีแล้วก็ในถ้อยแถลงนะที่มีพระบรมราชโองการเนี่ย
ค่ะ
บอกว่าคุณทักษิณเนี่ย แสดงความสำนึกนะในการกระทำตามความผิดในคดีต่างๆนะแล้วก็ป่วยหนักแล้วก็อะไร
เพราะว่ายอมรับ ค่ะ
ก็ลดโทษเหลือ1 ปี
อืม
เพราะฉะนั้นบังคับโทษคือ1 ปี
ค่ะ
จำคุก1 ปีแต่ไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจ
อืม
ตั้งแต่คืนแรกจนถึงคืนที่ได้รับการพักโทษ
สรุปไม่ได้นอนคุกเลย
ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้สังคมเนี่ยเห็นถึงความไม่ปกตินะ แต่เมื่อคุณทักษิณกลับมาแล้ว ปัจจุบันนี้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกนะ
อืม ค่ะ
แล้วทักษิณไปร่วมงานสัมมนาพรรคเพื่อไทยเนี่ยประกาศลั่นเลยนะ
ค่ะ
ประกาศเตรียมเช็คบิล ใครที่ไปร้อง
อืม
นะแล้วรอดนะ จะเช็คบิล แล้วดูที่บางคน เมีย3ลูก5ไม่มีการทำงานอะไรลูกไปเรียนเมืองนอก
พูดถึงใครเนี่ย
พูดถึงใครก็ไม่รู้นะ
ส่งสัญญาณถึงใครนะ
แล้วประกาศเลยนะ ผมไม่หมูแล้วนะเที่ยวนี้นี่
อื้อฮือ
ผมไม่หมูแล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวย้อนไปฟังวาทะของนายทักษิณชินวัตรฮะ
ผมไม่หมูแล้วนะ ขนาดหมูมันยังรู้ว่าผมไม่หมูแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้คนที่ร้องผมเนี่ยร้องพรรคเนี่ย แล้วร้องแล้ว ไม่สำเร็จก็เตรียม ถูกเช็คบิลด้วยกันนะ ไอ้คนที่ร้องผมเนี่ยร้องพรรคเนี่ย แล้วร้องแล้วไม่สำเร็จก็เตรียม ถูกเช็คบิลด้วยกันนะ เมื่อก่อนเนี่ยผมไป เดินไปผมไปนครปฐมนะ หมูมันเปลี่ยนเสียงเรียกตอนก่อนที่ผมจะออกไป มันเปลี่ยนเสียงเรียกมันเรียกมันจะอุ๊ดอุ๊ดเรียกผมพี่พี่พี่ แต่เมื่อคืนก่อนผมไปนครปฐมอีกที หมูมันไม่เปลี่ยนเสียงเรียกละ มันไม่ยอมเรียกผมพี่ละมันอุ๊ดอุ๊ดเหมือนเดิมแสดงว่าผมไม่หมูแล้วนะ ขนาดหมูมันยังรู้ว่าผมไม่หมูแล้วอ่ะ คือหลายคนนะไม่มีอาชีพ มีความเป็นอยู่และฐานะดีกว่าคนมีอาชีพ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ผมว่ามันไม่ถูกเรากำลังส่งเสริมอาชีพที่ผิดบางคนเนี่ย เมียสามลูกห้า ไม่ได้ทำอาชีพอะไรมันเลี้ยงได้ไงวะ
เนี่ยอันนี้คือโลกโซเชียลไง
ค่ะ
คือเขาหยิบเอาที่คุณทักษิณพูดเนี่ย
ค่ะ
เอาไปขยายกันต่อ
อืม
แล้วก็มีการเอารูปคนบางคนขึ้นมาด้วยนะ คนที่เคยร้องก็มีรูปเรืองไกรคุณเรืองไกรคุณธีรยุทธ์
ใช่ ค่ะ
นะแล้วก็พูดถึงบางคนเนี่ยนะ ก็มีการเอารูปพี่ตู่จตุพรเข้ามาแป๊บหนึ่ง
อืม
นะแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ตีความไปแบบนั้น
เพราะคนเนี่ยก็พยายามหากันมาว่าใครที่คุณทักษิณจะไปเช็คบิล นะ เนี่ยก็รอดูฮะว่า สงครามสัปยุทธ์อย่างที่คุณเปลวสีเงินเขียนนี่นะ
ค่ะ
มันจะจบลงยังไง
อืม
นะแต่จะเห็นได้ว่าท่าทีของคุณทักษิณช่วงหลังนี้นะก็มีความแข็งกร้าว
ค่ะ
แล้วก็ลงสนามการเมืองบ่อยขึ้น
ค่ะ
นะแม้กระทั่งการเมือง สนามอบจ
ท้องถิ่น
นะ
ค่ะ
ทีนี้ความเห็นผมนะ
อืม
ที่ลงไปในถึงขั้นท้องถิ่นเนี่ยเพราะอะไร จริงๆก็คือหวังนะฐานท้องถิ่นเนี่ยมันเป็นฐานสำคัญที่จะมีผลต่อการเลือกตั้งใหญ่ด้วย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นภารกิจของคุณทักษิณครั้งนี้ คือต้องเอาพื้นที่ ที่ไทยรักไทยเดิมหรือว่าพรรคของคุณทักษิณเดิมเนี่ย
ค่ะ
เคยครองอำนาจอยู่อย่างน้อยต้องเอากลับขึ้นมาให้ได้หมด
อืม
นะเพราะฉะนั้นจึงมองข้ามสนามอบจสนามท้องถิ่นนี้ไปไม่ได้
ค่ะ
นะเพราะว่าถ้าปักฐานท้องถิ่นได้แล้วเนี่ย
อืม
เลือกตั้งสสใหญ่หลังจากนี้มันก็คือพื้นที่เดียวกันนั่นแหละ
ค่ะ
นะมันก็มีโอกาสที่จะชนะมากขึ้น จึงเห็นพรรคเพื่อไทยเอาหมดไง นะยกเว้นภาคใต้นะ
ค่ะ
เอาหมดเลยสู้กับพรรคร่วมด้วยกันก็สู้
อืม
ในพื้นที่บางพื้นที่นะ แล้วก็ล่าสุดถึงขั้นมีการออกมาประกาศไง
ค่ะ
นะพรรคร่วมใครไม่อยากนะอยู่ร่วมก็
ไม่อยากอยู่ก็ออกไป
ออกไป
ค่ะ
รวมไปถึงหลายๆเรื่องที่เจ้าตัวอยากจะทำไง
อืม
นะแต่ขับเคลื่อนไม่ได้เพราะว่าพรรคร่วมบางพรรคไม่สนับสนุนเต็มที่ นะก็นำมาซึ่งการประกาศส่งสัญญาณไปที่พรรคร่วม
ค่ะ
อันนี้มันบอกอะไรอยู่ในตัวมันบอกว่าคุณทักษิณไม่ได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเหมือนในอดีตไง
เออ
ถ้ามีอำนาจเบ็ดเสร็จเหมือนในอดีตป่านนี้แต่ละเรื่องที่ประกาศเอาไว้เนี่ย
ค่ะ
ทำไปหมดแล้ว โดยไม่ต้องไปรอพรรคร่วม
ค่ะ
นะไม่ว่าเป็นเรื่องการเมืองต่างๆเรื่องกฎหมายแก้กฎหมายกลาโหม
อา อืม ค่ะ
นะรวมไปถึงเรื่องนิรโทษกรรมตามที่หวังอะ
อืมแม้กระทั่งเรื่องเศรษฐกิจนะการแจกเงินด้วยนะก็ปรับเปลี่ยน
นะ เพราะฉะนั้นมันสะท้อนอยู่ในตัวว่าไม่ได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะก็จับตาดูสภาวะการเมืองที่ไม่ได้มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่ความต้องการเกินร้อย
ค่ะ เออ
อะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ